มีคนถามฉันว่าจะเอาชนะการทะเลาะกับคนอื่นได้อย่างไร จะแก้ไขข้อขัดแย้งได้อย่างไร อย่าไปยุ่งกับพลังงานด้านลบของใครบางคนได้อย่างไร คำตอบคือ ดึงความสนใจของคุณออกไปนี่คือที่ที่พลังของคุณอยู่ความสนใจของคุณพลังงานของคุณเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ทรงพลัง อย่าต่อต้านความชั่วร้าย สิ่งที่เราต่อต้านยังคงมีอยู่ ปัญหาไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากปราศจากความสนใจของเรา พลังงาน หากคุณเอาแต่คิดแต่เรื่องน่ากลัว คิดแง่ลบนึกภาพเหตุการณ์เชิงลบในหัวของคุณซ้ำเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุด และสมมุติว่าคนบางคนแสดงท่าทีเชิงลบต่อคุณ การกระทำในจินตนาการของคุณจะกลายเป็นความจริงทางกายภาพ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ภายใน คำตอบของปัญหาใดๆในโลกคือความรักความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง รักศัตรูของคุณ ไม่มีศัตรูนอกตัวเราทุกประสบการณ์ชีวิตสร้างขึ้นเอง ความเป็นจริงถูกสร้างขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกในความคิดของเราจากนั้นในโลกภายนอกที่ซึ่งความคิดและความเชื่อของเราตกผลึกในโลกวัตถุเป็นบุคคล สถานการณ์และเหตุการณ์ เชิงลบหรือเชิงบวกขึ้นอยู่กับกิจกรรมในจินตนาการของเรา เชื่อหรือไม่ว่าไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตของเราโดยไม่ได้รับเชิญจากเราความคิดความรู้สึกและความเชื่อของเราเราดึงดูดประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของเราโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่โดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกเรียกใช้โปรแกรมในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ชีวิตภายนอกของเราเราต้องตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ด้วยความคิดความรักและความเชื่อใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเราเรามีพลังเหลือล้นไม่มีใครเปลี่ยนได้ มีแต่ตัว เพียงแค่เราเปลี่ยนการรับรู้ของเราเกี่ยวกับตัวเราและคนอื่นๆและทำให้ตัวเราเชื่อในความเป็นจริงใหม่เราก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอื่นได้ความรักคือพลังอันทรงพลังและความรักคือคำตอบของทุกปัญหาในโลก